ต่อไปนะคะตัวที่ PPM นะคะจะเป็นการตั้งค่าหน้าเป้าต่างๆนะคะ นี่ค่ะก็จะมีในส่วนของตัวปริซึมนะคะ หลักๆเลยก็สามารถเซตค่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เราจะมาแนะนำในส่วนของตัวปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะคะ เบื้องต้นของตัวกล้อง Total Station นะคะ ตัว TOPCON นะคะ รุ่น GTS332N นะคะ จะเป็นยังไงเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำปุ่มการใช้งานของตัวกล้อง Total Station นะคะ TOPCON GTS332N นะคะ ปุ่มแรกนะคะก็จะเป็นปุ่ม power นะคะ คือปุ่มเปิดเครื่องนะคะ กดค้างได้เลยค่ะ โอเคค่ะ หลังจากกดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ จะมีปุ่มรูปดาวนะคะ ให้กดเข้าไปเลยค่ะ เป็นปุ่มในการเข้าเมนูต่างๆในการใช้งานต่างๆนะคะ หลังจากนั้นเรากดไปที่ F1 นะคะ ตรงนี้จะแสดงในส่วนของตัว ค่านับวงกลมหรืออะไรต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเปิดไฟปิดไฟนะคะ ที่ F1 นะคะ จะเป็นในส่วนของตัวเปิดไฟหน้าจอนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะตัว F2 นะคะ จะเป็นในส่วนของตัวเปิดปิดค่าชดเชยตัวกล้องนะคะ นี่ค่ะ ปกตินี้ต้องเปิดไว้ตลอดนะคะ ระหว่างการใช้งานนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวที่ PPM นะคะ จะเป็นการตั้งค่าหน้าเป้าต่างๆนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีในส่วนของตัวปริซึมนะคะ หลักๆเลยก็สามารถเซตค่า ออฟเซ็ตต่างๆ หน้าเป้า ต่อมานะคะ ตัวจุดนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของตัวปรับแสงหน้าจอนะคะ จะใช้วิธีในการกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ ของตัวลูกศรนี้นะคะ ต่อไปตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของตัวปรับความเข้มเส้นสายใยตานะคะ จะใช้ตัวลูกศรซ้ายขวาเป็นในการปรับความเข้มนะคะ นี่ค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มลูกศรสามแฉกนี้นะคะ จะเป็นปุ่มวัดค่าพิกัดนะคะ ก็คือเราสามารถกดใช้ได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นปุ่มเมนูค่ะ ก็คือ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เรากด ESC ก่อนนะคะ เบื้องต้นนะคะ กดไปที่ปุ่มเมนูได้เลยนะคะ ถ้าเราจะดูเมนูก็จะมีเมนูต่างๆนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วน ในส่วนของโปรแกรมการใช้งานต่างๆนะคะ ก็จะมาสาธิตในคลิปถัดไปนะคะ ในส่วนนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับในส่วนของตัวปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ของตัวกล้อง Total Station TOPCon นะคะ รุ่น GTS 332N นะคะ ยังไงต้องขอบคุณผู้ชมมากเลยนะคะ ที่รับชมนะคะ แล้วก็ติดตามกันด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย